ยโสก็แค่ปากซอยใจไอ้นี้มันพร้อมที่สู้มาตามให้เจ้าได้ฮู้ว่าไอ้นี่แค่เจ้าหลายที่เสาเป็นคนปากแข็งปากกับขอนแก่นกับอายว้าวยโสก็แค่ปากซอยไอ้สิให้น้องเสียจังใดมาตามย้อนว่าคิดได้หรือว่าแค่เหงาใจตอนนี้สิยอมกลับไปขอนแก่นถ้าอายสิเป็นคนดีบ่เฮ็ดให้น้องเสียใจ ตายกูตายตาย บอกอื่นก่อนว่าบอกแก๊กมึงโตไง ทีใครทีเรา บักโจ
สู้นะ สู้ๆนะ
คิมลิกูยังไม่ตายแจ็ค มึงจะก็มาคุยกูตาย
เรามาละอุตส่าห์ได้เจอกันแท้
อืมเพลงอะไรก็เข้ากับกูหมดแล้วตอนเนี้ย อ่ากูตายเออกูตาย อืม เออ เออขอบคุณพวกมึงจริงๆถ้าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องขึ้นก็ได้
สู้ๆได้ เป็นกำลังใจให้เสมอ
มึงบอกมึงด้วยนุก <laughs> ไม่ต่างกันระหว่างมึงกู สิ่งไหนที่เราสัมพันธ์ เราอาจรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เพราะไม่ต่างกัน